วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกสกายนะคะ เป็นบุฟเฟ่ชั้น เจ็ดสิบแปด ราคาก็คนละ เก้าร้อยห้าสิบ กินได้ สอง ชั่วโมง แต่เราจองผ่านเว็บไซต์ก็เลยได้ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาถึงก็ไปรับบัตรที่ชั้น สิบเก้า ก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น เจ็ดสิบแปด มาถึงพนักงานก็จะพาไปที่โต๊ะเลย และเมนูแรกของเราในวันนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำผ่าค่ะ เติมไม่อั้นนะคะ อาหารเยอะมาก อันนี้เป็นชาบูน้ำตกก็จะมีทั้งเนื้อวากิวแล้วก็เนื้อคุโรบุตะนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารไทย แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ด้วย อันนี้ก็เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของผลไม้ มีพิซซ่าด้วยนะคะ มีพวกข้าวหน้าปลาแกะด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูของหวานนะคะ มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเค้ก แล้วก็แพนเค้กชาไทย โซนนี้ก็จะเป็นซูชินะคะ มีเนื้อซาซิมิด้วย อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมย่าง มีอาหารหลากหลายมาก และก็รับสเต็กไปหนึ่งจาน สเต็กก็เหมือนกันนะคะ สเต็กหมูกับสเต็กเนื้อวากิว อันนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำ บาร์น้ำนี่ก็คือ ถ้าเราจะกินน้ำเปล่าเราจ่ายเพิ่มนะ อยากจะบอกว่าอาหารอร่อยมาก มันกุ้งเยิ้มๆคือคุ้มแล้ว วันนี้เราก็จะเน้นไปที่กุ้งผ่านะคะ กุ้งแม่น้ำผ่า กินได้ไม่เยอะ แต่ถือว่าคุ้มมาก อันนี้ก็เป็นสเต็ก เนื้อหมูคุโรบุตะก็อร่อยนะคะ มีเนื้อวากิวด้วย ตบท้ายด้วยแพนเค้กชาไทยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียน กินเสร็จแล้วสองชั่วโมง ไปชมวิวที่ชั้น แปดสิบสี่ ต่อ วิวสวยมาก อยากจะบอกว่าตรงนี้คือ คือวิวสวยจริงๆ เป็นการชมวิวของเมืองกรุงเทพในชั้นที่สูงที่สุดของตึกใบหยกนั่นเองนะคะ ใครสนใจแนะนำได้คุ้มคุ้มจริงๆ บุฟเฟ่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ